สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องเนาะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะครับ ที่ว่ามีการแนะนำพันธุ์มันสำปะหลังเนาะครับ ข้อด้อยข้อดีข้อเสียเนาะครับ ของมันสำปะหลังเนาะครับ มื้อนี้เป็นคิวของมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์50เนาะครับ เรียกว่าเป็นพระเอกตลอดกาลเลยก็ว่าได้พี่น้อง เป็นพระเอกตลอดกาลเลยก็ได้เนาะครับ เพราะว่าข้อดีของเพิ่นนะครับ มีหลายขนาดเนาะครับ หลายจนบรรยายบ่หมดเนาะครับ ข้อดีของเพิ่นมีหลายกว่าข้อเสียเนาะพี่น้อง แทบจะบ่มีข้อเสียเลยก็ว่าได้เนาะครับ พี่น้อง ว่าเป็นอมตะตลอดกาลเลยก็ว่าได้เนาะ ผมนี่จะปลูกพันธุ์นี้ตลอดเนาะครับ บ่เคยถิ่มพันธุ์นี้จักเทื่อเนาะพี่น้อง แม้ว่าสิมีพันธุ์อื่นๆมาเนาะครับ มาทับถมเพิ่น แต่ก็ยังกินเพิ่นบ่ลงเนาะครับ สำหรับพันธุ์นี้เนาะครับ แม้แต่ว่าเกษตรศาสตร์ 80 หรือ KU 80 นี่ก็ยังกินพันธุ์นี้บ่ลงเด้อพี่น้อง KU 80 ก็ยังมีข้อด้อยอยู่เนาะครับ สำหรับลักษณะของพันธุ์นี้ก็คือลำต้นก็สิโค้งเนาะครับ ลำต้นใหญ่แล้วก็โค้งเนาะครับ โค้งแล้วก็นี่แหละครับ ขึ้นมาแตกยอดเนาะครับ แตกยอดอยู่สูงๆนี่แหละครับพี่น้อง แตกยอดแตกง่าอยู่สูงๆ ลำต้นโค้งเนาะครับ ใหญ่เนาะครับ สำหรับตาของเพิ่นก็ตาใหญ่เนาะครับ ตาใหญ่เนาะ นี่แหละครับ ลักษณะของเพิ่นก็มีส่ำนี้แหละครับ แล้วก็ค่อนข้างที่ทนต่อโรคใบด่างเนาะครับ โรคใบด่างนี่บ่ค่อยได้กินเพิ่นดอกพันธุ์นี่ ภูมิต้านทานเพิ่นก็แข็งพอสมควรเนาะครับพี่น้อง เรียกว่าแข็งในสายพันธุ์มันสำปะหลังนี่ ของเพิ่นสิแข็งเนาะครับ ภูมิต้านทานเพิ่นดีเนาะครับ ถ้างามคักๆก็จังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ ต้นสูงท่วมหัวบ่นี้พี่น้อง หญ้าก็ค่อนข้างหลายจักหน่อย แปลงนี้ก็ 10 เดือนแล้วพี่น้อง 10 เดือนแล้วเนาะ นี่เห็นบ่นี่ครับ ต้นสูงนี่ครับ ท่วมหัวเลย แต่เพิ่นสิไปแตกงาอยู่ทางเทิงเนาะครับ เป็นสามงา นี่ครับ ลักษณะนี้เนาะครับ นี่คือจุดเด่นของเพิ่นเนาะครับ มานี่ หัวเนาะครับ ทางด้านหัว เฮาไปเบิ่งหัวกันเลยครับ ว่าลักษณะหัวของเพิ่นเป็นแบบใด นี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นครับพี่น้อง หัวของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะครับ หัวของเพิ่นก็จะเป็นเปลือกค่อนข้างหยาบเนาะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเนาะครับ เป็นสีน้ำตาลเนาะครับ ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ หัว แต่ดกครับพี่น้อง พอดีต้นนี้คนเสียบเพิ่นเสียบ เป็นเสียบเอียงๆจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เสียบเอียงๆจักหน่อยก็เลย หัวก็บ่ดกปานใดเนาะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ใช้ได้อยู่ เมื่อ สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์นี้เนาะครับ แต่เพิ่นก็จุดเด่นของเพิ่นก็คือ เปอร์เซ็นต์แป้งนั่นแหละพี่น้อง แม่นว่าสิขุดหนาได้ก็25% ขึ้นไปอยู่แล้วเนาะครับสำหรับมันสำปะหลังพันธุ์นี้เนาะครับ25ถึง30พุ่นละ เนาะครับ ก็คือช่วงนี้แหละครับช่วงเดือนกันยายนนี่ ฝนตกชุกเนาะครับ แต่กับวัดแบงบ่เคยได้ ต่ำกว่า25จักเที่ยเดิพี่น้อง25 26 27 28เนาะครับ ซึ่งราคาซื้อขายกันตอนนี้ก็ เพิ่นตั้งราคาไว้เนาะครับสำหรับร้านมันก็คือ 25%เพิ่นซื้ออยู่3บาท95บวก10เนาะครับพี่น้อง บวก10สตางค์เนาะครับก็ รวมถึงค่าเบรกก็จะเป็น4บาท5ตังค์นั่นแหละพี่น้องว่าง่ายๆเนาะ สำหรับราคาซื้อขายกันตอนนี้เนาะครับ นี่ครับลักษณะหัวของเพิ่น8 เดือน9 เดือน10 เดือนแล้วครับการบำรุงก็บ่ค่อยดีปานใดครับเบิ่งหญ้าเบิ่งสภาพบ่โลดครับ เฮ็ดบ่ทันเนาะพี่น้องเฮ็ดบ่ทัน หญ้าหลายเกินเนาะครับ สำหรับ พันธุ์นี้ก็ เป็นพันธุ์ที่แนะนำอีกพันธุ์หนึ่งเนาะครับสำหรับ คนที่ปลูกมันสำปะหลังสายแป้งสายหัวเนาะครับ หัวก็ได้แป้งก็ได้ต้องเลือกพันธุ์นี้เลยครับ KU50 หรือว่า เกษตรศาสตร์50นี่แหละพี่น้อง ผลผลิตเนาะครับพูดถึงเรื่องผลผลิต การันตีเลยครับ4 ตันเนาะครับ4 ตันขึ้นต่อไร่เนาะครับ ถ้าบำรุงดีๆก็อาจจะเห็น6-7 ตันก็ว่าได้เนาะครับ6 ตัน7 ตันอยู่เนาะ แต่ว่า เพิ่นที่เด่นเรื่องแป้งเนาะครับแล้วก็เรื่องต้านทานโรคเนาะครับสิบ่ค่อยมีโรคใบด่างมายามเพิ่นดอก นะครับ ก็ เป็น คลิปสั้นๆเนาะครับเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ คนที่คิดว่าจะปลูกมันสำปะหลังบ่ว่าสิเป็นมือใหม่มือเก่าบางท่านก็อาจสิรู้แล้วเนาะครับบางท่านก็ปลูกมาหลายปลูกมาโดนแล้วก็ ต้อง ขอโทษขออภัยท่านหลายๆเนาะครับเพราะว่า คลิปนี้เป็นคลิปเพื่อเผยแผ่แนวทางซื่อๆเนาะครับบ่ได้ สิ อวดอีหยังเนาะครับพี่น้อง ก็พูดตามที่รู้เนาะครับพูดตามที่รู้ที่ขายกันเนาะครับ จังใดก็ มีแนวทางแนะแนวติติงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ ติดตามรับชม ก็จังใดพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ ยอดก็ยังบ่ทันได้ถึง1,000คนอยู่เนาะครับยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์อิหยังจักอย่างอยู่พี่น้อง ก็ ถ้าพี่น้องกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ รับชมจนจบนะครับ ก็ ถ้าพี่น้องเห็นว่าเบิ่งแล้วได้สาระก็ ให้กรุณาเนาะครับ กดติดตามให้เนาะครับก็สิขอบพระคุณหลายๆเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ